มาสวัสดีครับมา test ก่อนส่งนะกับ Yashica electro สามสิบห้า GT ตัวนี้รหัส ตามนี้นะ สองสองหนึ่ง รหัสทั้งหมด สองศูนย์ห้า ห้าสี่ สองสองหนึ่ง Japan โอเค ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาตามนี้นะครับ นี่นะ ซี แอล เอ แก้อาการเบสชัตเตอร์เปิดไม่สุด มีฝุ่นลาในเลนส์ช่องมองเบสชัตเตอร์เปิดไม่สุด หัวก้านกรอฟิล์มบุบ อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้ หัวก้านกรอฟิล์มตอนแรกมา มันบุบ ไปข้างหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ดัดให้แล้ว นะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็จัดการ ซี แอล เอ ให้หมดแล้วนะครับ อืม ชิ้นเลนส์ล้างแล้วช่องมองจัดการแล้วอ่ะเดี๋ยวดูในช่องมองก่อน Viewfinder ตั้งให้แล้วนะ Infinity เข้านะครับ โอเคนะ ช่องมอง body โดยรวมตัวนี้ดีมาก เปิดฝามา อาจจะดูมีฝุ่นนิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวก่อน แพ็คกล้องเนี่ยเดี๋ยวจะเช็ดอีกหนึ่งรอบแล้วก็ จะ เช็คเรื่องฝุ่นให้อีกที ชิ้นเลนส์ล้างแล้ว บุกันแสง เรียบร้อยบุกันแสงเนี่ยบนล่างนะ โอเคพี่หนึ่งจะใช้เป็น ด้ายไหมพรมเส้นใหญ่ๆบุเข้าไป นะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นฟอง เป็นโฟมนิ่มๆก็จะประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้ใส่แบตไว้แล้วมาเช็คแบตกัน ไฟเช็คแบตติดนะ อ่ะโอเคทีนี้อยู่ auto เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ไอ เอส โอ สี่ร้อย เช็คไฟ over ไฟ over ติดนะ แล้วก็เช็คไฟ slow ไฟ slow เอามือปิดวัดแสง ไฟ slow ขึ้นนะ speed ก็จะตามค่าแสง นี่นะ ปล่อยนิ้วแล้ว ถ้าพี่หนึ่งเอานิ้วออกจากวัดแสง อ่า ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยอาการมาเบสเปิดไม่สุด ตอนนี้แก้ไขให้แล้วนะครับ โอเค ตั้งมาที่ ชัตเตอร์ B เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะ ไปกันเร็วๆเลยนะ อืม เบสเปิดสุดแล้วนะครับ แล้วก็จะหรี่รูรับแสงนะ ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ไป เอฟ สิบหก เห็นไหมเอ่ย รูรับแสงทุกคลิกนะ โอเค อีกทีหนึ่ง ชัตเตอร์ B เปิด ทีนี้จะกลับมาที่ auto เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย อืม ทีนี้ จะเอามือปิดวัดแสงแล้วกดถ่าย ชัตเตอร์จะช้าลง อืม โอเคนะ ตามนี้ เดี๋ยวเรื่องฝุ่นเดี๋ยวเช็ดไปให้นะครับ พอดีฝุ่นอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าสีดำด้วยมันจะเห็นฝุ่นง่ายเนาะ โดยรวมโอเคนะครับ แหวนโฟกัสนะ เลนส์ชิ้นหน้า แล้วก็ช่องมองก็ล้างแล้ว เดี๋ยวก็จะเก็บงานให้อีกที แล้วก็จะแพ็คส่งคืนให้ อ่า self timer เพราะตัวนี้ตอนแรกมาทำงานปกติอยู่ อืม timer ทำงานนะ ปุ่มล็อกชัตเตอร์ จะกดไม่ลง ต้องเลื่อนขึ้นนี้ ฟังเสียงแก้ patch of dead นะ ถ้าขึ้นชัตเตอร์ อันนี้คือปกติจะมีเสียงนี้ โอเค ไอ เอส โอ ปรับได้ปกตินะครับ หมุนได้ทุกคลิกนะ ไอตัวนี้ก้านหมุนฟิล์มเนี่ยที่ตอนแรกมาบุบและดัดให้แล้วเนี่ย ไอตัวแกนเนี่ย มันเหมือนจะเบี้ยวหน่อยนึงนะ เวลาปิดถ้าวางมันลงไปอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะไปค้างๆอยู่ต้องดันมานิดนึง อ่ะ มันถึงจะลง ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่ยาก ช่องมองไฟในช่องมองก็จะเห็นนะ ชัดเจน เช็คแบตอีกทีหนึ่ง โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ กับ สามสิบห้า จี ที สีดำตัวนี้นะ แก้ไขอาการที่แจ้งมาแล้ว แล้วก็จัดการ ซี แอล เอ เรียบร้อย โอเคครับ